ยินดีต้อนรับสู่ Kids and Toon ที่นี่โลกเล็ก ๆ ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าสนุกทุกเรื่อง คิดดีทุกวัน
นกยูงผู้หยิ่งผยองกับกระรอกน้อย ผู้ขยัน ณ ใจกลางป่าอันเขียวขจี มียุงตัวหนึ่งนามว่า คุณยุงรำแพน เขาหลงใหลในขนหางสีสันสดใสของตนเองเป็นอย่างยิ่ง ในทุกๆเช้า เขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการรำแพนหางอันงดงามของเขา อวดโฉมให้สัตว์น้อยใหญ่ได้ชื่นชม บนต้นไม้สูงใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลกันนัก มีกระรอกน้อยตัวหนึ่งชื่อ เจ้ากระรอกกระจิตริด เขาใช้เวลาทั้งวันวิ่งวุ่นไปมาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อเก็บสะสมลูกไม้ และถั่วไว้เป็นเสบียงสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง คุณยุงรำแพนเหลือบไปเห็นเจ้ากระรอกน้อย จึงเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเย่อหยิ่งว่า เจ้ากระรอกเอ๋ยเหตุใดเจ้าจึงต้องทำงานหนักเช่นนั้น ดูอย่างข้าสิ เพียงแค่มีรูปลักษณ์ที่งดงาม ก็ไม่ต้องลำบากอะไรเลย เจ้ากระรอกกระจิตริดหยุดชะงัก แล้วตอบกลับไปอย่างนอบน้อมว่า ความงามของท่านเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมขอรับ แต่สำหรับข้าแล้ว การเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าที่เคยสดใสก็พลันมืดครึ้มลง เมฆฝนสีดำก้อนมหึมาเคลื่อนตัวเข้ามาบดบังแสงอาทิตย์ ลมพายุเริ่มพัดกรรโชกแรง และในไม่ช้าฝนเม็ดใหญ่ ก็เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา คุณยุงรำแพนพยายามที่จะวิ่งหาที่กำบัง แต่ขนหางที่เขาเคยภาคภูมิใจนักหนา กลับอุ้มน้ำฝนไว้จนหนักอึ้ง ทำให้เขาก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างยากลำบาก และเชื่องช้า ความงดงามของเขากลายเป็นภาระอันหนักอึ้งในยามนี้ ในขณะเดียวกัน เจ้ากระรอกกระจิตริดได้วิ่งกลับเข้าไปหลบในโพรงไม้อันแสนอบอุ่น และปลอดภัยของตนเองได้อย่างรวดเร็ว เขามองดูคุณยูงที่กำลังลำบากอยู่ข้างนอกด้วยความรู้สึกเป็นห่วง คุณยูง ทางนี้ มาหลบใต้ชะง่อนหินตรงนั้นก่อน เจ้ากระรอกตะโกนสุดเสียง แข่งกับเสียงลมและฝน พร้อมกับชี้ทางไปยังที่หลบภัยที่เขาเคยสำรวจไว้ คุณยุงรำแพนรวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ทั้งหมด เดินโซซัดโซเซ ไปยังชะง่อนหินตามที่เจ้ากระรอกบอก เมื่อมาถึงที่ปลอดภัย เขาก็ทรุดตัวลง นั่งด้วยความหนาวสั่น และกล่าวขอบคุณเจ้ากระรอกด้วยความซาบซึ้งใจ หลังจากพายุฝนสงบลง คุณยุงรำแพนก็ได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่า เขาไม่เคยดูถูกการทำงานหนักของผู้อื่นอีกเลย และเข้าใจว่าความสามารถที่แท้จริงนั้น ไม่ได้วัดกันที่ความสวยงามภายนอกเพียงอย่างเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความงดงาม แต่คือประโยชน์ที่เราสามารถสร้างได้ในยามจำเป็น